ดีค่ะมื้อนี้จะเฮ็ดเค้ก เนื้อฟูนะคะเนื้อฟูนิดหน่อยก็จะใส่แป้งลงไปนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์เหมือนเดิมค่ะตวงแป้งก่อนนะคะ หนึ่งถ้วย สองถ้วย แป้งสามถ้วยนะคะ สามถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็ร่อนแป้งนะคะ เพราะเขาซื้อแป้งสาลีอเนกประสงค์มามันบอกค่ะเขาบ่ได้ซื้อแป้งเค้กมาเหมือนเดิมค่ะในทุกๆครั้งที่แม่น้อยบอกว่าถ้าจะทำเค้กต้องร่อนแป้งให้ได้สามรอบ เนื้อแป้งเราจะฟูนะคะก็จะร่อนแป้งไปนี่ครั้งที่หนึ่งนะคะ มื้อนี้จะบตีวิปปิ้งครีมกับมือนะคะแม่น้อยปวดแขนสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อหรือแต่ไอตะกร้อแบบนี้นะคะในการตีครีมหรือว่าวิปปิ้งครีมได้นะคะแม่น้อยเคยสอนไปแล้วนะคะมื้อนี้เหนื่อยปวดแขนก็เลยใส่เครื่องทุ่นแรงนะคะ ร่อนแป้งไปค่ะให้ครบสามรอบนะคะเมื่อครบสามรอบแล้วเราก็จะใส่ผงฟูนะคะ ก็จะใส่ผงฟูลงไปเลยนะคะ อ่าบางคนจะร่อนไปพร้อมกันกับ บางคนจะร่อนไปพร้อมกันกับแป้งบางคนไม่ร่อนของแม่น้อยก็ไม่ได้ร่อนนะคะผงฟูสองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เกลือค่ะนิดหน่อยนะคะ กาเอานะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ แม่น้อยก็จะใส่เป็น วานิลานะคะ วานิลา ของแม่น้อยเป็นผงนะคะ ผงวานิลาก็จะใส่ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ครึ่งถ้วยตวงเสร็จแล้วก็จะใส่ไข่นะคะ หยิบไข่แป๊บนึงค่ะ ใส่ลงไป หนึ่งฟองต้องระวังนะคะอย่าให้มีเศษไข่หล่นลงไปนะคะอันนี้ไข่เก่าของมีหน่อยมันเป็นไข่เก่ามันจะบ่ค่อยจะโอเคปานใด เดี๋ยวตักเศษออกก่อนนะคะ เศษไข่ต้องระวังเศษไข่หนึ่ง ใส่ไข่ลงไปสามฟองค่ะ เสร็จนะคะ ตามด้วยนมนะคะ นมจืดนะคะ เนี่ยใส่นมจืด ใส่ลงไป หนึ่งถ้วย ครึ่งนะคะ นมจืดหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ นี่ครึ่งถ้วย จากนั้นเราก็จะตีนะคะ ส่วนผสม ให้เข้ากันค่ะ สำหรับคนที่ชอบหวานมาก สำหรับในเค้กถ้าชอบหวานมากก็เติมได้นะคะ เติมได้อีกนะคะ น้ำตาล แต่ว่าในสูตรนี้ ในตัวที่ผสมกับแป้งนี่แม่น้อยจะใส่น้ำตาลไปแค่ครึ่ง ครึ่งถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี วิปปิ้งครีมที่ตีแล้วมาผสมกับเนื้อเค้กเขาอีกนะคะ ดังนั้นในตัววิปปิ้งครีมที่เราจะตีแล้วเราก็จะมาผสมกับเนื้อเค้กแล้วนี่ มันก็จะมีน้ำตาลเพิ่มอีกอยู่นะคะ เพราะเราจะต้องผสมน้ำตาลในส่วนนั้นอีกนะคะ ดังนั้นเราก็จะใส่ตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ตีให้ เนื้อมันเนียนนะคะ เนื้อเค้กเขาเนียนนุ่มนะคะ แม่น้อยก็จะเติมนมไปอีก ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ทั้งหมดสองถ้วยตวง แต่เราจะใส่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกใส่ลงไปหนึ่งถ้วยครึ่ง ครั้งที่สองเราจะใส่ครึ่งถ้วยตวงนะคะ นี่ค่ะ ก็เท่ากับว่านมทั้งหมดสองถ้วยตวงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตี คนมันไปค่ะ ให้มันละลาย ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เนียนนะคะ จริงๆแม่น้อยก็จะใส่ในเครื่องแหละ แต่ว่า ผสมตัวนี้แล้วเพราะว่าสิเอาเครื่องสิได้ตี เครื่องมันจะได้ตีวิปปิ้งครีมนะคะ นะคะ ตีมือก็เนียนค่ะ เป็นการเฮ็ดเค้กแบบบ้านๆ แต่ว่าสูตรนี้แม่น้อยให้ไปนี่ สูตรนี้จะ อ่า เนื้อ เนื้อเค้กจะฟูนุ่มน่ากินมากเลยค่ะ คล้ายกับเชฟฟอนเลยนะคะ โดยการลัดขั้นตอนค่ะ เพราะสูตรนี้เราไม่ต้องในมันมากมายนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชสองช้อนค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนค่ะ เสร็จค่ะ ตีให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จ้ะ จากนั้น เดี๋ยวเราจะไปตีวิปปิ้งครีมนะคะ ส่วนวิปปิ้งครีมเราจะใช้แค่ไหน เดี๋ยวมันจะเอามาให้เบิ่งนะคะ เราจะใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ นี่คือโถปั่นที่แม่น้อยเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่คือวิปปิ้งครีม หรือภาษาบ้านฮะนี่เอิ้นนะ เขาเอิ้นหยังนะ แกรดแด้เออ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ จะตวงให้เบิ่งว่า หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยกับครึ่งหนึ่งนะคะ วิปปิ้งครีมนะถ้วยครึ่งนะคะ นี่ค่ะ มันจะได้กล่องหนึ่งพอดีนะคะกล่องน้อยนะคะเอาง่ายๆว่ากล่องน้อยนะคะกล่องเล็กนี้หนึ่งกล่องพอดีนะคะแล้วก็จะตีลงไปค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะเอาไปเข้าเครื่องตีเดี๋ยวตีเสร็จแล้วเรามาดูเดี๋ยวเข้าเสร็จปรับเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะใส่วิปปิ้งครีมลงไปแล้วนะคะเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะหนึ่งส่วนสี่เห็นเลขนี้นะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงมันจะไม่ได้ไม่ชีเสมอสี่ถ้วยเขาใส่ถ้วยใบเล็กที่สุดนะคะในชุดหนึ่งนั้นใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็จะทำการตีนะคะ เปิดเครื่องตี ก็จะตีไปจนขึ้นฟูนะคะ เราก็หยุดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้เป็นวิปปิ้งครีมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในเนื้อเค้กนะคะ จากนั้นเราก็ ตี ผสมแป้งเค้กเข้าที่ผสมไว้เมื่อกี้นะคะให้มันเนียนอีกทีนึงจากนั้นเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมที่เราตีลงไปตีไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ เน้นว่าทั้งหมด จากนั้นเราก็ เอาตัวที่ ผสมเค้กออกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเปิดไม่ได้ได้เปิดไฟไว้ที่ไฟอบนะคะไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่างนะคะ การอบเค้กเราต้องอบเราต้องไอตีแป้งไอช่วงที่เราผสมแป้งเนี่ยเราสิเปิดเค้กไว้อ่าเปิดเตาไว้เพื่ออุ่นนะคะอุ่นเตาหรือว่าวอร์มเตานะคะในการคนช่วงนี้เราจะคนเบาๆคนให้มันผสมกันกับแป้งให้ทั่วนะคะคนเบาๆนะคะ ค่อยๆคน คนให้มันเข้ากันนะคะ ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ค่อยๆคนจากนั้น เราก็จะเอาพิมพ์ที่ร่อง พิมพ์ที่เราจะใส่นะคะรองด้วยกระดาษไขนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยหลังจากที่เราคนแล้วเรียบร้อยเราก็จะเทลงพิมพ์นะคะแล้วก็นำไปอบที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนล่างนะคะเน้นย้ำว่าเปิดไฟเตาอบไว้ก่อนรอเลยเพราะเราต้องการให้ไฟในเตาอบเฮา มันคงที่แล้วก็ เป็นไฟที่เรียบร้อยแล้วไฟวอร์มเรียบร้อยพร้อมที่จะอบนะคะบ่แม่นว่าเปิดเตาอบแล้วก็เอาเข้าไปเลยบ่ได้นะคะขนมเค้กเรามันจะออกมาไม่มันจะบ่มันจะบ่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะเพราะว่าการเปิดเตาอบไว้เนี่ยไฟมันจะได้สม่ำเสมอไฟมันจะคงตัวแล้วนะคะอุณหภูมิมันจะคงที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาถาดมาใส่นะคะแล้วเราก็เทเค้กที่เราผสมไว้ทั้งหมดนะคะเทลงถาดค่ะ จากนั้นเขาก็จะเคาะเคาะนะคะ จับให้มันเข้ารูปมุม เขย่ามานิดนึงนะคะ ให้มันเข้ารูปร่างมันนะคะ เข้ารูปร่างที่เราเตรียมไว้นะคะ มื้อนี้บ่มีอันถาดกลมเอาเฮ็ดขนมไปที่บ้าน ให้เข้าเจ้ากินอยู่หันซูเปอร์มาร์เก็ตไทยเราบ่ได้เอามานะคะ ก็เลยทำเป็นเค้กสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ เพราะว่า เราไม่มีถาดใส่ เสร็จแล้วเขาก็เคาะเคาะตรงนี้เสร็จสับเขาก็จะใส่ทัพพีนะคะ เคลียร์เข้ามุมนิดนึงนะคะ ใส่แย่งมุมค่ะ เพื่อให้เค้กมันไปตาม สัดส่วน นำเข้าอบเลยนะคะ ส่วนระยะเวลาในการอบขึ้นอยู่ที่พิมพ์ของพี่น้องนะคะแม่น้อยก็จะอบอยู่ที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาบนล่างอาจะอบสักประมาณสามสิบอ่ายี่สิบห้านาทีก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเปิดเบิ่งนะคะวิปปิ้งครีมที่เขาจะแต่งหน้ามันนะคะ เราก็ ใส่ลงไปพี่น้องสิเฮ็ดแต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหลายอยากได้ความหนาบางทำใดแล้วแต่นะคะ ก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเทคนิคก็คือใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเพื่อจะให้วิปปิ้งครีมเรา เป็นอ่าเป็นฟองเอ้ยเขาเรียกยัง ฟูฟูไว้แล้วก็คงตัวอยู่นานแล้วก็มีรสชาติด้วยนะคะ ก็จะใช้เทคนิคนี้ส่วนจำนวนหรือขนาดอันนี้แม่ไหย่น้อยไม่ได้บอกนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าพี่น้องจะเอาหนาบางแค่ไหนสำหรับการแต่งหน้านะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะที่ซื้อมาอยู่จาก ร้านร้านไทยนะคะ ซื้อมาจากร้านไทย แช่แข็งมากแม่น้อยเอาไปนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะโรยเกลือลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ พอดีจะไปถูกกับครีม หรือว่าวิปปิ้งครีมนะคะร้อนค่ะไม่ได้พอเอา ที่หนีบนิดนึงเพราะว่ามันร้อนมาก ค่ะคลุกเข้ากันนะคะ โรยเกลือลงไปนิดหนึ่งให้มีรสชาตินะคะ อุ้ยหกค่ะฮ้อน นี่ค่ะ โรยลงไปนะคะคลุกเข้าแล้วก็พักไว้ให้เย็น สนิทเดี๋ยวเค้กเข้าก็จะได้แล้วนะคะมื้อนี้แม่น้อยจะเอามะพร้าวอ่อนนะคะ ตกแต่งเค้กไปนำนะคะ ค่ะใส่นิดนึงนะคะ จะได้มีรสชาติโอเคค่ะ พักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราจะไปดูเค้กนะคะ ว่าเค้กเราได้หรือยังเพราะว่าเขาพักเขาอบเค้กอยู่นะคะตัวนี้ โอเคนะคะ เสร็จสับแล้วค่ะเดี๋ยวรอ เค้กเข้านะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแม่น้อยก็เอาขึ้นมาจากเตาอบแล้วนะคะเค้กก็จะได้เนื้อหนาฟูฟ่องแบบนี้สำหรับผู้ใดสิแต่งแต่งหน้าเค้กก็ปล่อยให้เค้กมันเย็นซะก่อนนะคะปล่อยให้เค้กเย็นก่อนสำหรับคนที่จะแต่งหน้าเค้กส่วนคนที่ไม่แต่งหน้าเค้กก็พักไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็ดึงออกมาจากถาดนะคะแล้วก็เอากระดาษออกแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นกันไปกินเนาะค่ะส่วนมื้อนี้แม่น้อยก็จะเสริมให้นิดนึงคือกัน แต่งหน้าเค้กนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าพอดีไปซื้อวิปปิ้งครีมบ่ได้หลายนะคะอยู่ในปั๊มน้ำมันเนาะค่ะบ่ได้ซื้อมาจากห้างนะคะนี่ค่ะ ดูความหนานุ่ม น่ากินมากมายนี่ค่ะฟูเชฟ ชิฟฟ่อนเค้กนะคะแบบง่ายๆเมนูทางลัดนะคะลัดแต่ก็สวยแล้วก็น่ากินด้วยเนาะค่ะเดี๋ยวพักให้มันเย็นก่อนแล้วมันจะสภาพมาแต่งหน้าเค้กเธอนึงนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะรอให้เย็นสนิทก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเค้กที่ห่อออกมาจากพิมพ์นะคะออกมาจากออกมาจากพิมพ์แล้วพักไว้ให้เย็นนะคะพอพักไว้ให้เย็นแล้วเขาก็จะใส่กับแกรดแดดที่เขาปั้นไว้หรือว่าวิปปิ้งครีมนะคะแม่ใหญ่อยากได้สีชมพูแม่ใหญ่ก็จะใส่สีชมพูลงไปเพิ่มนะคะโดยการใส่ น้ำหวานเฮลบูบอยนะคะ ใส่น้ำหวานเฮลบูบอยลงไป คนนะคะ ให้มันได้สีชมพูนะคะ อ่าวิปปิ้งครีมไปหน่อยหน่อยเพราะว่าแม่น้อยซื้อมาหน่อยนะคะยางไปซื้อมาจากปั๊มน้ำมันนะคะกะบ่ถือซื้อมาหน่อยไปก็เลยสีท่าแบบบางๆนะคะ ก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะไม่ได้ใส่เยอะนะคะถ้าใครชอบเยอะๆก็ทาหนาๆกับผสมวิปปิ้งครีมด้วยนะนะคะ อันนี้แม่น้อยก็จะใส่แค่พอสังเขปเพราะว่า ซื้อมาหน่อยเกินไปค่ะกะบ่ถูก ปกติจะซื้อกล่องใหญ่มากมื้อนี้ก็ซื้อเป็นกล่องน้อยมากนะคะสองกล่อง มันหิมะน้ำค่ะแม่น้อยย่างลงไปปั๊มน้ำมันอีกบ่ไหวค่ะมันหนาวมาก ส่วนด้านข้างเราก็เอาวิปปิ้งครีม เราใส่ทาลงไปนะคะ เขาก็เอาพอสังเขปที่มันที่ที่จริงถ้าใครชอบกินแบบครีมหนาๆก็ใส่หนาๆนะคะแต่สำหรับถ้าใครที่ชอบบางๆก็ ใส่แค่นี้ก็พอเนาะค่ะ นี่ก็จะทาลงไปด้านข้างนะคะ ตรงที่มันแหว่งไม่เป็นไรพอเราใส่วิปปิ้งครีมไปมันจะพอดีนะคะมันก็จะไปปิดรอยพอดี อืมแล้วก็จะได้ความสวยงาม ของแม่น้อยบ่มีไอตัว แต่งเค้กตัวหมุนเค้กหรอกค่ะใส่ซ้อนกินข้าวนี่แหละค่ะ ใส่ถาดใส่กับข้าวเฮานี่แหละค่ะ ง่ายๆเลยทำแบบบ้านๆจริงๆนะคะทำให้ดูว่าถ้าอุปกรณ์เฮาพอครบเฮาอยากกินเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็จำเป็นต้องไปแล่นซื้อมาครบซุอย่างคือเขานะคะเอาของในครัวเฮานี่แหละจ้ะ การตีเอ่อการตีวิปปิ้งครีมก็ ใส่ทับเอ่อใส่ไอตีไข่เฮานะคะ ตัวตีไข่ตะกร้อตีไข่นั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้แม่น้อยปวดแขนแม่น้อยยก นั่นยกนี่เมียนบ้านนะคะก็เลยบ่ตีให้พี่น้องเบิ่งแต่ในหลายคลิปส่วนมากแม่น้อยจะใส่เป็นการตีมือนะคะเป็นการเอาตะกร้อตีไข่นั่นแหละค่ะมาตี นะแม่น้อยก็ เนี่ยค่ะ ใส่ให้พี่น้องได้ดู ถ้าคนชอบสีอะไรก็ใส่สีนั้นเนาะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วในการแต่งเค้กเนี่ย เขาเห็นได้หลายสีถ้าเป็นสีธรรมชาติก็จะเป็น ขมิ้นนะคะ เป็นดอกอัญชันแนะนำ สีแดงก็อาจจะเป็นดอกกระเจี๊ยบเนาะค่ะสำหรับคนที่คนที่มีดอกกระเจี๊ยบเนาะค่ะ แม่น้อยก็มีนะคะแฟนอ่าน้องเขาซื้อมาให้อยู่ค่ะ เขามาฝาก แต่ว่าก็ ยังบ่ได้เฮ็ดนะคะ ใส่เป็นน้ำสละเฮลบูบอยก็ได้นะคะ สีแดง จะได้สีชมพูนะคะ ถ้าชอบสีชมพูเข้มๆก็ใส่น้ำเฮลบูบอยลงไปเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ขนาดว่า ว่าสีบ่พอก็ยัง พออยู่นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ มันตกขอบขอบ ขอเช็ดนิดนึงนะคะ มันจะไม่สวย กระดาษเช็ดออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แต่งเอา เกลี่ยเบาๆนะคะ แล้วก็จะได้แบบ บ้านๆของเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเยอะแยะ ทำกินเองก็ได้ ความสวยงามอยู่ที่เราแต่งนะคะ จะแต่งให้สวยแค่ไหนมันก็อยู่ที่เราอีกนั่นแหละ นะ มันเหลือมันหน่อยก็จะโปะ โปะไปให้มันหมด ตอนแรกก็นึกว่ามันจะบ่พอ เออ มันก็พอให้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หนานะคะ ถ้าเราชอบหนาเราก็ใส่วิปครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ วิปปิ้งครีมหรือว่าแกระแดนลงไปเพิ่มอีกนะคะ แต่จริงๆอ่ะในความรู้สึกของแม่น้อยแม่น้อยบ่ค่อยมักกินครีมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับอันผู้มักก็มักก็บ่คือกันเนาะ ผู้มักก็ใส่เพิ่มเอาแม่น้อยก็ได้สักประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนมะพร้าวเราก็ได้นึ่งไว้แล้วนะคะ นึ่งใส่เกลือไว้แล้วเนาะ พักไว้ให้เย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาโรย มีอย่างกระแตงไปค่ะ หน้าผลไม้นะคะ หน้าอะไรที่เราชอบเราก็ใส่ได้ ช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นพวกขนม ลูกอมแสงสีเสียงต่างๆ ใช้ได้หมดละค่ะ นะ เกลี่ยให้เรียบนิดนึง เพื่อความสวยงาม นะ เฮ็ดเค้กแต่เย็นๆค่ะ เป็นการเหมือนการวาดรูปในกระดาษนั่นแหละค่ะ เหมือนศิลปะนะคะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ แนะนำมาถ้ามีครอบครัว มีลูกมีเต้า มีคู่รักอยู่ที่บ้านเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันทำเนาะ มันก็จะเป็นความผูกพันในบ้าน ลูกอยากใส่อันนี้ แม่อยากใส่อันนั้น พ่ออยากแต่งอันนี้ เออ เฮ็ดเสร็จแล้วก็มานั่งกินกัน มันก็เป็นความสุขในบ้านอย่างหนึ่ง ที่ไม่ต้องไปซื้อหา ไม่ต้องไปเสียเงินนอกบ้าน การซื้อเครื่องมาเฮ็ดกินเองเนี่ย แป้งถุงหนึ่งเฮ็ดได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ได้ตั้งหลายเมนูนะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็ แม่น้อยมีส้ม มีส้มส้มนี่จะเป็นส้ม ส้มกระป๋องนะคะส้มเขียวหวานกระป๋องนะคะที่เขาดองมาแล้วแล้วแม่น้อยก็เทน้ำออกนะคะให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เราจะเอามาแต่งนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวเนาะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ก็พิมพ์ที่เราดัดแปลงเอาละค่ะ พิมพ์ที่แม่น้อยเอาขวดเปล่านะคะ ขวดเปล่ามาทำ อาจจะไม่สวยมากแต่เราก็พอทำได้เนาะฝีมือของเฮาเนาะ อยู่ที่ การบีบเนาะค่ะมันก็บ่ทันได้เก่งปานใดนะคะเพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดขนมเค้กแบบ เป็นมืออาชีพนะคะ เสริมตัวนี้นิดนึงอืมไม่ค่อยสวยเราก็เสริมเอา ต่อยอดนิดนึง ก็จะได้ในประมาณของเฮานะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางส้มนะคะ ช่องว่าง โอ๊ยโอ๊ยติดมือไม่หน่อย นะคะ เราก็จะวางส้มลงไปค่ะ อาจจะไม่สวยมากแต่ว่าเราก็ทำด้วยใจเนาะค่ะ มันเป็นอีหยังงานศิลปะค่ะพี่น้องเป็นงานที่ เราทำเองได้อะ อยากงามหลายเราก็หาอีหยังผลไม้พวกอาจจะเป็นองุ่นสตรอเบอรี่ นะคะองุ่นเขียวองุ่นม่วงใส่ได้หมดละค่ะ ชอบแบบไหนเราก็วางลงไปละค่ะ วางตามรูปที่เราต้องการ การเฮ็ดกับข้าวอะค่ะมันบ่มีหยังตายตัวอีหลีเลยค่ะ มันอยู่ที่เราเฮ็ดอีหลี อยู่ที่เราอยากจะทำจริงๆอยากกินแบบไหนเราก็ทำตามที่เราอยากกิน เนาะมันเหลือเราก็ เก็บไว้มันจะเยอะไปมันก็ไม่สวย อืม พยายามจะเสริมใส่ให้มันหมดนะคะเรื่องของเรื่อง เพราะว่าเราเป็นคนที่เสียดายของแม่น้อยนี่เป็นคนที่เสียดายของอันนี้ยอมรับเนี่ยในจุดนี้เลย ซื้ออย่างมากต้องใส่ให้มันหมด เนาะนอกจากที่มันไม่สวยจริงๆเราก็ไม่เอา ใช่ไหมล่ะ อืม แล้วก็ใส่เท่าที่มันจะสวย พอ อันนี้ไม่ไม่สมควรที่จะใส่เราก็ไม่ใส่ ทีนี้เราก็ใส่มะพร้าวนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวไปค่ะโรยไปค่ะในช่วงที่ว่างนะคะ มะพร้าวนี่ก็นึ่งแล้วบ่ต้องกลัวนะคะ มะพร้าวนี้นึ่งแล้วเรียบร้อย รับรอง ไม่มีท้องเสีย ทุกอย่างมีรสชาติแน่นอน จะโรยลงไปในช่องว่าง แล้วก็จะได้เค้กหน้าตาน่ากิน ในรูปแบบและสไตล์ของเรา นะ ส่วนตรงข้างเราก็จะเอามะพร้าวนะคะ แปะ นะคะ เอามะพร้าวอ่อนเฮานะคะ แปะค่ะ เพราะว่ามันมีครีมอยู่แล้วนะคะ พอเราแปะเข้าไปมันก็อยู่ และไม่ต้องกลัว แต่สำคัญคือมะพร้าวเนี่ยแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ ต้องนึ่งก่อนนะคะ นึ่งแล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ นึ่งแล้วก็ใส่เกลือพักให้เย็นเหมือนแม่น้อยให้ได้เบิ่งนะคะ เพราะป้องกัน นะคะ บักพร้าวมันจะไม่เสีย ถ้าเราไม่นึ่งก่อนมันจะมีกลิ่นนะคะ ถ้าเราเอาไว้ในเค้กของเรานานๆ มันจะไม่น่ากินเลยนะคะ อันนี้เรา ต้อง ทำทุกอย่างโดยการใส่ใจนะคะ อันนี้เก็บไว้ได้สองได้สองมือนะคะ มะพร้าวเราเนี่ย พอเรานึ่งสุกแล้ว ไม่ต้องกลัว คนที่ชอบมะพร้าวเยอะๆ ก็ตักเอาด้านข้างเยอะๆ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดขนมหยังกะสร้างนะคะ เฮาอย่าขี้ถี่เครื่องค่ะ ขี้เหนียวก็จริงค่ะ แต่บ่ได้ขี้ถี่เครื่องนะคะ เฮ็ดจ้ะ เฮาก็จะได้เค้กมะพร้าวอันน่ากินเนาะ นี่นะคะ โรยด้านข้างนิดนึง สำหรับคนที่อยากกินมะพร้าวหลายก็ตักเอาไปเลย แล้วก็แต่งด้านข้างให้มันน่ากินนิดหน่อย เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปใส่ด้านบนทั้งหมดนะคะ ใส่เยอะไปมันก็จะไม่สวย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราขอเวลาล้างมือแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จัดสถานที่แป๊บหนึ่ง นายจะโรยงาดำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อสีสันและก็ความสวยงามนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีแต่สีชมพูกับสีขาว มันจะไม่มีสีอะไรที่มันแทรกเข้ามาขับสีให้สวยงามเนาะค่ะ ก็จะใช้เป็นงาดำนะคะ โรยไปลงนิดนึงนะคะ เพราะว่างาดำนี่เฮาก็กินได้นะคะ เป็นธัญพืชนะคะ มีกากใย การทำอาหารบ่มีสูตรตายตัวนะคะ ทำเพราะเราอยากกิน กินที่เราอยากทำ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยจริงๆ ทีนี้ไม่โกหก เสร็จสรรพจริงๆค่ะ มาเอามาดูกันชัดๆอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับเค้กนะคะ เค้กฟูฟ่อง รสมะพร้าว หรือว่าเค้กฟูฟ่องหน้ามะพร้าวอ่อนนะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเพื่อถูกอกถูกใจนะคะ ในการแต่งหน้าเค้กบ่มีลวดลายบ่มีอิหยังตายตัว อยู่ที่เรามีอะไรเราก็ใส่ลงไป ผลไม้ที่บ้านมีอะไรบ้างก็ใส่ได้นะคะ อยู่ที่เราชอบ อยู่ที่เราอยากจะกินจริงๆเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่น้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งไก่ลายนะคะ เนี่ยค่ะ หัวบีบที่เราทำไว้มันก็โอเค มันก็สวยอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มันอยู่ที่เราบีบว่าเรายกมือขึ้นสูงขึ้นต่ำมันก็จะได้ลายแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะก็นี่แหละค่ะ เฮาเฮ็ดบ่ได้ทันได้เก่ง เฮาก็ค่อยๆฝึกไป แม่น้อยก็บ่ได้เก่งนะคะสำหรับการเฮ็ดขนมเค้กหรือขนมต่างๆ แต่อาศัยว่าทำบ่อยๆเนาะค่ะ นี่จ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีค่ะ เค้กฟูฟ่องรสมะพร้าวเค้กฟูฟ่องมะพร้าวอ่อนเราก็เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยในสูตรของแม่ไหย่น้อยหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ